ชีวิตไม่เคยแพ้คุณ ถ้าคุณยังไม่ยอมแพ้ตัวเอง ศัตรูที่โหดที่สุดไม่ใช่คนอื่น แต่คือความคิดในหัวเราเอง ลองฟังให้ดีนะ ทุกครั้งที่คุณรู้สึกว่าชีวิตมันหนักเหลือเกิน ทุกครั้งที่คุณมองตัวเองในกระจกแล้วถามว่า เรามาอยู่ตรงนี้ได้ยังไง จริงๆ แล้ว มันไม่ใช่เพราะโลกมันใจร้ายกับคุณ แต่มันเป็นเพราะคุณเริ่มเชื่อว่า คุณไปต่อไม่ได้แล้ว คนส่วนใหญ่ล้มไม่ได้เพราะอุปสรรค แต่ล้มเพราะใจยอมแพ้ก่อนจะถึงอุปสรรคจริง ๆ ด้วยซ้ำ คิดดูนะ คุณผ่านเรื่องหนักแค่ไหนมาแล้วในชีวิต เจ็บมาขนาดไหน ร้องไห้มากี่ครั้ง สูญเสียอะไรมาบ้าง แต่คุณก็ยังยืนอยู่ตรงนี้ได้ เพราะงั้นอย่าให้แค่ความคิดลบๆในหัวมาขโมยความฝันของคุณ ชีวิตไม่เคยแพ้คนที่สู้ต่อ มันชนะเฉพาะคนที่หยุดเดินเท่านั้น มีคนเคยพูดว่า กำแพงที่สูงที่สุด ไม่ใช่ภูเขา ไม่ใช่ปัญหา แต่คือความคิดที่บอกตัวเองว่าทำไม่ได้ ถ้าคุณเปลี่ยนคำว่าทำไม่ได้ เป็นลองดูสักตั้ง คุณอาจเห็นเรื่องราวใหม่ของชีวิตตัวเองก็ได้ ไม่ต้องเก่งที่สุด ขอแค่ไม่หยุดพยายาม ไม่ต้องชนะใคร ขอแค่ไม่แพ้ให้ตัวเอง ตอนนี้ถ้าคุณกำลังท้อ กำลังรู้สึกเหนื่อย อย่าถามว่า เราต้องทนอีกนานแค่ไหน แต่ถามว่าเราจะปล่อยให้ตัวเองแพ้ตอนนี้จริงหรอ อย่าลืมนะ คนที่คุณต้องเอาชนะ คือคนในกระจกตรงหน้า ถ้าวันนี้คุณยังลุกขึ้นได้ คุณยังไม่แพ้ ถ้าวันนี้คุณยังคิดจะเริ่มใหม่ คุณยังชนะได้เสมอ สุดท้ายนี้ ชีวิตอาจไม่ง่าย แต่อย่าลืมว่า คนที่ยืนเด่นอยู่บนยอดเขาในวันนี้ คือคนเดียวกับที่เคยเกือบยอมแพ้มาแล้วนับครั้งไม่ถ้วน อย่ายอมแพ้ จนกว่าความฝันจะบอกคุณว่า พอแล้ว คุณทำสำเร็จแล้ว ถ้าคุณฟังมาถึงตรงนี้ แปลว่าคุณยังไม่แพ้ ให้คลิปนี้เป็นพลังให้คุณลุกขึ้นอีกครั้ง และถ้าคุณรู้สึกว่ามันตรงกับชีวิต แชร์ให้คนที่คุณรัก และบอกเขาว่ายังสู้ไหวอยู่ สุดท้ายนี้ ถ้าหากว่าตรงนี้คือกำแพงที่สูงที่สุด ไม่ใช่ภูเขาไม่ใช่ปัญหา แต่คือความคิดที่บอกตัวเองว่าทำไม่ได้ ถ้าคุณเปลี่ยนคำว่าทำไม่ได้ เป็นลองดูสักตั้ง คุณอาจเห็นเรื่องราวใหม่ของชีวิตตัวเองก็ได้